กิจกรรมเติมเงินผ่านเว็บไซต์นะครับของเดือนนี้นะ อ่าหมดวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผม สามร้อยเนี่ยเราจะได้ ยาเกตเลเวลสี่นะครับส่วนห้าร้อยเนี่ยเราจะได้เหรียญ merit เนาะ แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับเราจะได้กล่องสุ่ม อ่า epic costume ปีกนะครับ อ่าซึ่งนะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมกดไปได้เลยนะเติมเงินนะครับสวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาชีพที่ buff มาทั้งหมดเลยครับผม ซึ่งอ่าเราจะพูดในแง่มุมของผู้เล่นใหม่แบบสร้างตัวตั้งแต่หนึ่งเลยนะว่า ตัวไหนเนี่ย มันเป็นยังไงตามความคิดของแอดนะปัจจุบันแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดไปหน้าสร้างตัวละครนะฮะ โอเคเราอยู่หน้าสร้างตัวละครนะครับผม ซึ่ง อ่ะทีนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะ ซึ่งถ้าให้พูดถึงแพทณปัจจุบันเนี่ย แอดมองว่าตัวที่ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงภาครวมนะครับถ้าเทียบกับ patch ก่อนนะ คือ patch ก่อนนะ คุณจะต้องใช้งบที่มันสูงมากในบางอาชีพนะครับซึ่งในตอนนี้อาชีพที่ต้องแบบทำขนาดนั้นน่ะ มันแบบว่า มันลดน้อยลงอ่ะมาเยอะมากด้วยจากเนื่องจาก buff เอยปรับมาเอยอะไรเอยมันทำให้แบบ อ่าเล่นง่ายขึ้นมากเอ็กยกตัวอย่างที่ Wizard แล้วกันนะ Wizard เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันมี อ่ามันมี buff ป้องกันก็จริงครับผมแต่ว่ามันมี Spirit Shield อันหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่าเออเปิดแล้วมันอยู่นะครับแต่ว่าพอดันหลังๆเนี่ย อ่าพอดันหลังๆเนี่ยถ้าคุณไม่มีแบบ ไม่มีชุดป้องกันดีๆเนี่ยมันอาจจะตบทีเดียวเลือดเทียมหายเลยก็มีนะครับเวลาบอสมันตีเนี่ยเพราะว่า Wizard เนี่ยปกติมันก็เป็นตัวที่บางอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่แบบว่าจะต้องเล่นของระดับแบบ จะ end game อะนะฮะ มันถึงจะแบบอ่าฟาร์มแบบคนอื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นี้หมายถึงเรื่องการโซโล่ดันนะถ้าเรื่องอ่าถ้าเรื่องเป็นปาร์ตี้ยังไม่มีปัญหาหรอกครับ Wizard นะ อ่าแต่ว่าพอเป็นหน้าเพจปัจจุบันเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ของขนาดนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งมันมี buff ป้องกันเยอะมากตอนนี้มันมีทั้งอ่า ไอเปลือกเวทอะนะฮะแล้วก็มี Spirit Shield ที่ buff มาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเด้งเลือดอันใหม่นะครับที่แบบว่า buff มาเหมือนกันคือแบบ คือตอนนี้ buff ป้องกันมันเยอะไปซะหมดเลยครับผม อ่าแล้วแถมมันแรงขึ้นด้วยนะมันก็เลยแบบ งบน้อยลงกว่าเดิมนะครับ อ่ะทีนี้เรามาคุยกันนะ อ่าถ้าพูดถึงผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มง่ายที่สุดเลยนะครับแบบว่า อ่างบน้อยๆหรือเอาสายฟรีเลยเนี่ยเอสยังยกให้ Force Shield นะครับเป็นตัวเลือกแรกครับผม Force Shielder ครับผมเด่นเรื่องพลังป้องกันนะ เด่นเรื่องพลังป้องกัน ตีเบาที่สุดในบรรดาทุกอาชีพนะครับ แต่อึดที่สุดในบรรดาทุกอาชีพ ซึ่ง Force Shielder เนี่ยมี skill save ตัวเองเยอะมากครับผม แล้วโดยเฉพาะ patch ใหม่เนี่ยถึกเข้าไปอีกนะฮะ ถึกเข้าไปอีกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ อ่า ด้วยความที่มันแบบ buff ป้องกัน buff save ตัวเองอ่ะมันเยอะ มันก็เลยแบบไปสับอ่ามันก็เลยสามารถไปลงดันแบบดันสูงๆได้โดยที่แบบของไม่ต้องเยอะมากครับผม ขอแค่คุณกด buff นะ ขอแค่คุณกด buff มันก็แบบลงได้สบายๆ นี่คือ อ่าข้ออ๋อนี่นี่คือจุดดีของ เอฟ เอส เลยนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันช้าก็แค่นั้นเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตีช้าเอยออก skill ช้าเอย damage ก็เบาอีกนะฮะ อันนี้คือข้อเสียของมันนะ ถ้ารับได้คือจบเลยครับผม นี่คือ เอฟ เอส นะ ยังยกให้เป็นที่หนึ่งในการแบบเล่นแบบสายฟรีงบน้อยอะไรพวกเนี้ยนะ ขอให้มอง Force Shield ก่อนนะครับผม ส่วนอันดับที่สองครับผมเอ็ดว่าก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไงก็ต้องเป็น จี แอล ครับผม Gladiator นะ คือ Gladiator เนี่ย patch ที่แล้วมันเก่งยังไงนะ patch นี้มันเก่งขึ้นอีกนะครับผม คือ patch นี้มันมี buff damage เพิ่มนะอ่า buff ป้องกันนะครับ อย่าง Rage Shield อัปเกรดขึ้นมา ซึ่ง Rage Shield แต่ก่อนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเลือดเทียมเยอะนะ แต่ patch นี้ Rage Shield อ่ะ มันถึกในตัวมันเองด้วยครับผม เพราะนั้นเนี่ยคือแบบ มันเลยทำให้แบบ จี แอล อ่ะ ปกติแล้วก็แบบ อ่า ลงดันได้ดีอยู่แล้ว damage ก็ดีด้วยครับผม อ่า เป็นตัวที่เก่งขึ้นมาอีก เพราะว่าของที่มันใช้อ่ะมันมันมันน้อยมาก มันไม่ได้ใช้เยอะนะครับ แต่แต่ว่าใช้เยอะกว่า เอฟ เอส นะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เทียบกับ เอ เอส คือมันก็ใช้ของน้อยที่สุดในบรรดาทุกอาชีพที่มีแล้วอะนะฮะ เพราะว่ามันมี buff สุดโกงอย่างว่า สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยที่กดปุ๊บก็คือคุณถึกแน่นอนนะ คุณไม่ตายชัวร์นะ เนี่ยคือ จี แอล ก็เลยยังเป็นตัวเลือกตัวที่สองสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบ Force Shield Force Shield มันอาจจะช้าไป มันอาจจะเบาไป จี แอล เนี่ยรับรองเลยว่าแรงถึงใจแน่นอนครับผมนะ ส่วนอันดับที่สามเนี่ย อันดับที่สามเนี่ยแอดบอกแอดบอกเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะ อันดับที่สามเนี่ยแอดจะยกให้เป็นฟอร์สกันครับผมทำไมฟอร์สกันถึงโดดขึ้นมาเป็นอันดับที่สามได้นะหนึ่งเลยนะ ด้วยความเล่นง่ายของ เอฟ จี ครับผม คือ F คือ เอฟ จี แพทเนี้ยแอดมองว่าเล่น เล่นงบไม่เยอะมันไหวนะ อ่า คือแบบ buff ป้องกันเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกสอง buff ครับผม มีเลือดเทียมเนาะ อ่า มีเลือดเทียมที่เป็นโล่เขียวนะครับ กับไอ้ buff ดูดเลือด อ่า เป็น buff ดูดเลือดก็จริงนะ แต่ถึกนะ อ่า เป็น buff ถึกด้วยนะครับ อ่า buff damage ใหม่ แล้วก็ buff damage ของเก่าที่ buff ขึ้นมานะครับ เอฟ จี เนี่ยปกติตอนคุณมี Battle Mode สามอ่ะ มันวนดันได้ไวมากอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเราจะมีแค่ Absolute Damage หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับผม หรือคือบีบอัพ Damage หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ อ่า แค่ buff เดียวที่เป็น buff ป้องกันเราจริงๆอ่ะ มันทำให้เล่นยากไป นะครับ แต่ว่าในตอนนี้มันมีทั้งเลือดเทียมเอยมีทั้ง อ่าอะไรเอยแบบเป็น buff ป้องกันเพิ่มอีกสอง skill เต็มๆเลยครับผม แล้วซึ่ง เอฟ จี เนี่ยถือ Battle Suit ครับ Battle Suit มีพลังป้องกันและค่าหลบอยู่ในระดับกลางๆนะ อ่าถ้าเป็นอึดที่สุดอ่ะจะเป็น Armor Suit ของ f o r t s h i e l จี แอล แล้วก็ War นะครับ ส่วน Battle Suit นี่ก็คือระหว่างกลางเลยนะ ส่วนบางที่สุดก็คืออ่า Martial Set ครับผมของอ่า Wizard Blader แล้วก็ Dark Mage นะครับเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยด้วยความที่แบบอ่า status มันกลางๆนะ มันแรงนะครับ มันแรงมัน buff ขึ้นมาแอดแอดเลยมองว่ามันมันเหมาะที่จะเป็นแบบสายงบน้อยได้แบบว่าคุณใส่ของแค่แบบประมาณบวกสิบบวกสิบสองอะไรเงี้ยแอดว่า patch นี้ไหวนะ patch นี้ไหวคุณเล่นได้แน่ๆไม่มันไม่ต้องถึงขนาดบวกสิบห้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงได้หลายดันแล้วแต่ถ้าว่าเอาแบบดันโหดๆหน่อยอย่างดันงัวเวกอ่ะก็ต้องแบบของเยอะกว่านั้นหน่อยแต่แน่นอนว่าอ่าถ้าเราไม่ได้กด auto premium นะครับแอดว่าใช้ของน้อยกว่า patch ที่แล้วเยอะนะฮะอ่ะต่อไปครับผมอันดับที่สี่ที่อยากจะให้มองกันใน patch นี้นะฮะเรื่องความง่ายเลยก็ตอนนี้ยังยกให้ Blader ครับผม Blader เนี่ยอืมจริงๆแล้วไม่ได้ buff มากสักเท่าไหร่ในความรู้สึกส่วนตัวนะฮะแต่ว่า Blader เนี่ยปกติก็เก่งทางเรื่องลงดันมากอยู่แล้วแต่ว่าข้อเสียของ Blader คือกว่ามันจะเก่งนะฮะอันนี้แอดใช้คำพูดถูกแล้วล่ะกว่ามันจะเก่งเพราะว่า Blader เนี่ยเป็นตัวละครที่ของแพงมากครับผมเป็นตัวละครที่ของแพงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นดาบเอยเสื้อเอยหัวเอยเพราะคนเล่นเยอะมากครับผมแล้วดาบเนี่ยแย่งกันสามอาชีพเลยนะอ่าดาบเนี่ยไอเนี่ยที่เห็นเนี่ยแย่งกันสามอาชีพเลยครับผมแล้วซึ่งพอมันถือของที่แพงเนี่ยมันเลยแบบว่างบน้อยๆอ่ะยังเล่นยากครับผมมันต้องขอแบบงบกลางๆอ่าถ้างบกลางๆเนี่ยคุณจะไหวแน่นอนครับผมกับ Blader นะแล้วซึ่งแบบว่าพอมันพอมันมีของแล้วเนี่ยมันจะฟาร์มไวมากครับมันเป็นตัวที่แบบโอฟาร์มไวมากๆเลยอะนะฟาร์มไวแบบเบอร์ต้นๆของเกมได้เลยนะครับผมแล้วก็ด้วยความง่ายของมันเวลาที่มันแบบว่าคือคุณมีของสักนิดหนึ่งอ่ะอ่ะนะไม่ใช่ว่า no ของมานะคุณมีของสักนิดหนึ่งอ่ะมันจะเล่นง่ายมากถ้าใครเล่นอาชีพอื่นมาเนี่ยแล้วคุณมาจับ Blader เนี่ยคือของเท่ากันคุณจะรู้เลยว่าอีตัวนี้มันเล่นง่ายมากๆครับผมมันเล่นง่ายมากๆแล้ว patch นี้มัน buff ขึ้นมาอีกนะครับให้ damage มันแบบมันดีขึ้นอีกนะครับมันก็เลยแบบปิดบอสได้ไวขึ้นนะในใน patch นี้ปิดบอสได้ไวขึ้นคุณอาจจะไม่ต้องแบบว่าถือดาบแบบอลังการเหมือนกับแต่ก่อนแล้วคุณก็ปิดบอสได้ไวขึ้นนะครับ Blader ก็ยังยกให้เป็นอันดับที่สี่นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปครับผมอันดับที่ห้านะอันดับที่ห้าเดี๋ยวจริงๆอ่ะแอดมีอยู่สองตัว อ่าก็คือ วอลนะครับกับ Frost Blade นะ คือ Frost Blade เนี่ยมันก็ buff มาเหมือนกัน เนาะซึ่งทำให้ damage ดีขึ้น อ่าแล้ววอลเนี่ยก็มี buff ป้องกันใหม่ครับผมแต่แอดจะมองว่ามันทำของแบบ ใกล้ๆกันอะเรื่องแบบอ่างบอะนะครับเพราะว่าอ่าไอ้ทั้งสองตัวนี้มันเหมือนอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ buff ป้องกันตัว อ่าจะดีก็ดีไม่สุดนะจะแย่ก็แย่ไม่สุดคือตอนนี้อยู่กลางๆนะครับผมอ่ะถ้าเหมือนอ่าถ้าเหมือนของวอลอ่ะ buff ป้องกันตัวจะดู buff ป้องกันตัวจะดูดีหน่อยอย่างไอ้ buff แรดอ่ะ buff แรดนี่คืออึด นะฮะ ส่วนของ เอฟ บี เนี่ย ส่วนของ เอฟ บี เนี่ย อ่า Elemental Barrier นี่คือถึกจริงนะครับผมมันเลยทำให้แบบว่าสามารถใช้ Element ไปกับ damage ได้เลยเนาะใช้ Element ไปกับดาบไฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้แบบ เอฟ บี ดูดี ขึ้นมามากนะครับผมแต่ว่าแอดมองว่าทั้งสองตัวนี้ยังไม่หนีกันมากครับผมเรื่องงบการทำของนะยังไม่หนีกันมาก Warrior Warrior อาจจะถูกกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ เอฟ บี อาจจะมากกว่าสักนิดนึงนะครับแต่ก็ยังไหวทั้งคู่ยังยังถือว่าเป็นงบกลางๆได้เลยนะไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นงบกลางๆแต่ว่าพอเราทำของไปแล้วเนี่ย ทั้งสองตัวเนี้ยพอเราทำของไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงดันได้ไวสักเท่าไหร่ครับผมถ้าเราไปเทียบกับ อ่าตัวก่อนหน้านะอ่ะยกเว้น Force Shield ไว้ที่ตัวหนึ่งแล้วกันนะไอตัวนี้มันช้าแต่ของถูกจัดนะฮะ อ่ะต่อไปครับผมถือว่าเป็นอันดับที่หกไหม นะ อันดับที่หกเนี่ยแอดยกให้ Wizard เลยครับ Wizard patch นี้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ให้อันดับสูงสุด ของตัวที่แพงที่สุดเลยนะ แต่ตอนนี้ ให้อันดับที่หกครับผมให้ลองนะแต่ว่า พูดเลยว่า ทำของไม่แพงเท่า patch เก่าเยอะมากนะครับเยอะมาก อ่าด้วย skill หลายๆอย่างที่ปรับมาแล้วก็เพิ่มเข้ามาครับผมทั้ง damage ที่เพิ่มขึ้นทั้งความอึดที่เพิ่มขึ้นนะ Wizard เป็นหนึ่งในตัวที่แบบเล่นง่ายมากครับผมใน patch นี้ นะแต่ว่าคุณจะ คุณคุณจะเหนื่อยหน่อยในช่วงที่แบบว่ายังไม่มีของนะครับคือ Wizard มันก็ยังเหนื่อยอยู่ดีในช่วงที่แบบว่าถือของแจกกันนะฮะเราต้องเข้าใจตรงจุดจุดนั้นก่อนไม่ใช่ว่าคุณแบบมาถึงคุณอ่ามาถึงคุณใส่ของแจกลงดันแบบ เอฟ เอส นี่คือแบบไม่ได้อะนะ อย่างน้อยอะนะก็ต้องประมาณสักของบวกอ่าของบวกสิบ up นะครับบวกสิบสองอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะลงแบบลงแบบลงดันงูยากได้แล้วนะครับมีแบบอ่ามีเลเวลสักหน่อยนะอ่าสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย อ่าประดงประดับก็พื้นทงพื้นฐานคือของพื้นฐานตัวนี้แอดมองว่า Wizard ก็ลงได้หลายดันแล้วครับ นะแต่ดันยากๆเอยอาจจะแบบลำบากหน่อยอย่างพวก งูเวกอ่าเรายกตัวอย่างตรงงูเวกเพราะว่าทุกคนก็ค่อนข้างจะอยากลงเนาะงูเวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ยังลำบากอยู่นะครับด้วยความที่แบบว่า อ่ามันก็ต้องมีของบ้างอะนะด้วยความที่มันถือมาเชียวเซตด้วยอะไรเอ่ยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อันดับที่เจ็ดครับผม เอฟ เอ หรือธนูของเรานะ Force Archer นะ อ่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้ว เอฟ เอ เนี่ย ถ้าเราเอาแค่แบบ status แล้วก็ skill อะไรเนี่ย แอดมองว่า อึดที่สุดในสายเวทเลยนะ อ่า อึดที่สุดในสายเวทเลยก็คืออึดกว่า อึดกว่า เอฟ จี อะครับ อึดกว่า เอฟ จี อึดกว่า Dark Mage อึดอึดกว่าแบบ Wizard อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า damage มัน โอ้โห damage มันขาดนะผม คือแบบ ถ้าพูดว่า เอฟ เอส เนี่ยเบาที่สุดแล้วใช่ไหม คือไอตัวที่แบบว่าชนะ เอฟ เอส ตัวเดียวก็คือ เอฟ จี อ่า ก็คือ เอฟ เอ อะครับผม นะครับผม คือธนูเนี่ยมันแรงกว่า เอฟ เอส นะครับ อ่า แค่นั้นอะ แอด แอด แอดมองว่าธนูแรงกว่า เอฟ เอส ตัวเดียว คือ ตัวอื่นอะ มันเบากว่าหมดนะ อันนี้คือเราเทียบถึง damage รวมทั้งหมดเลยนะ แอดก็เลยมองว่ามัน มันเล่นยากนะครับ คือแบทมัน คือ Battle Mode สามอะมัน มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเอาไว้เคลียร์มอนหมู่ก็จริง แต่มัน แต่มันยิงไม่ลึก มัน มันยิงแคบมากอะถ้าใครเคยเล่นนะ คือแบบ แอดมองว่าไม่ยิงแม่งยิงแม่งแคบกว่า Blade อีกอะนะมันเล่นยากมากนะฮะ แต่ว่า Battle Mode สองนี่คือแบบของดีเลย นะครับผม นึกถึง Battle Mode สองของ Blade อะ Battle Mode สองของธนูนี่ไม่ไม่ต่างกันเลยนะ อ่ะอันนี้คือของดีจริงครับผม แต่ว่านั่นแหละคือชูโรง Battle Mode สอง แต่ถ้าเคลียร์มอนหมู่ไม่ได้ลำบากครับผมนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อดีนะครับผม ธนูใน patch เนี้ย พูดตรงๆว่า cri ถี่มาก ด้วยความที่มันสามารถแบบ อ่าไม่สนใจค่า cri rate ได้นะครับ มันไม่สนใจแบบค่าปฏิเสธ cri rate ของฝั่งตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ย มันเลย cri ถี่มาก มันก็เลยสามารถเจาะอะไรได้ลึกขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ยิงบอสได้ดี ระดับหนึ่งเลยนะ เผลอๆเนี่ยยิงบอสเนี่ย ถ้าเอาแค่แบบว่ายิงบอสเป้าเดียวเนี่ย จะแรงกว่า Force Gun ด้วยครับผม นะ มันจะแรงกว่า Force Gun ด้วยนะ เพราะนั้นเนี่ยธนูเนี่ยถ้าคุณเอาไปยิงบอสถือว่าคิดถูกครับ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่หลากหลายพอที่สามารถลงได้หลาย ๆ ดันนะแอดก็เลยอยู่ให้อันดับที่ เจ็ด ก็พอครับผม เพราะว่าถ้าคุณจะเอาไปลงหลาย ๆ ดันจริง ๆ เนี่ย เอฟ เอ เนี่ยจะต้องใช้ของมาก มาก ๆนะครับ ต้องใช้ของมาก ๆ เลยนะถึงจะแบบ ลงได้เท่าตัวอื่นนะ อ่ะส่วนอันดับสุดท้ายครับตอนนี้ให้ Dark Mage เลยครับ ทำไม Dark Mage ถึงให้อันดับสุดท้ายนะ ด้วยความที่มันเป็นอาชีพใหม่ครับผม อ่ะพูดเลยว่าความเป็นอาชีพใหม่เนี่ย มาทำให้ของในตลาดมันยังมีไม่เยอะนะฮะว่าเราจะสังเกตได้เลยว่าของ craft เนี่ยก็ยังมีไม่เยอะนะ พวก Craftman หรือว่า Craft Master เองของ ดี เอ็ม นะครับ บางทีเนี่ยเวลาคุณจะเล่นสุดคุณจะต้องไป สั่งทำนะ ซึ่งการสั่งทำก็จะแพงกว่าปกติอยู่แล้ว นะครับผม เวลาคุณจะเอาไว้สุดเนาะ มันก็เลยยังเป็นอาชีพที่ดูว่าจะแพงอยู่นะครับ แถมอีกอย่างหนึ่ง damage ก็ Damage มันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะแล้ว Battle Mode สาม ก็ ก็นะก็มีไว้แค่เคลียร์มอน นะฮะส่วน Battle Mode สอง ก็เอาไว้ตีบอสนะครับผมแล้วก็ อ่ามันตำแหน่งมันจะแบบ มันจะอยู่คล้ายๆกับ เอฟ บี ก็คือเป็นตัว debuff นะครับเป็นตัว debuff ของปาร์ตี้ ดี เอ็ม เนี่ยมันก็เลย อ่าค่อนข้างที่จะเก่งกับเวลามีปาร์ตี้นะฮะส่วนเวลาลงดันคนเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยเฉิดฉายสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ามากันแล้วก็ มาถือ Martial Set นะครับ ดี เอ็ม เนี่ยมาถือ Martial Set ซึ่ง เป็นเซตที่พลังป้องกันน้อยที่สุดนะครับแต่ค่าหลบสูงที่สุด นะแต่ว่าอ่าด้วยความที่ dex อ่า dex ของ ดี เอ็ม เนี่ยต่อให้คุณถือ ถือคิตตันเลยนะมันจะประมาณแค่สองร้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าหลบมันไม่ได้สูงมากเลยครับผมแล้ว อ่าถ้าจะให้ status มันดีจริงๆคือคุณต้องมี Overlord อย่างน้อยคือเลเวลห้าสิบครับผมแล้วช่วงที่หนึ่งถึงสองร้อยนะแล้ว Overlord หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยบอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็นครับผมเล่น Dark Mage นะตอนนี้คือมันยากมากครับผมเดี๋ยวพอกิจกรรม ที่แบบว่าเป็นกิจกรรม item candy หมดไปเนี่ย Dark Mage ก็ น่าจะเล่นยากที่สุดในบรรดาทุกอาชีพที่มีตอนนี้แหละนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวทั้งหมดเลย นะผม โอเคครับนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของแอนครับผมใน ลำดับ ทั้งหมดเลยนะคนอื่น คิดว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ patch ใหม่ที่อัพเข้ามาเนี่ยตัวละครเราเนี่ยแบบ เก่งขึ้นหรือถอยหลังลงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาคุยกันได้ครับสำหรับแบบผู้เล่นใหม่เนาะว่าเป็นยังไงนะโอเคครับวันนี้ มีเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน